สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> มาต้มก๋วยจั๊บครับผม ต้มก๋วยจั๊บ ต้มก๋วยจั๊บกินเที่ยง มีหยังก็ใส่ลงไปครับ หัวใจ หมูยอ ต้มกินเอง ไม่ต้องเกรงใจใคร
อันนี้
โอ้โห
ของก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ
ของก๋วยเตี๋ยวไก่ที่แพรว่าตุ๋นไว้ แพรว่าก็อ่ะ
เพเอามาดัดแปลง
เอามาใส่นำกันหมดเลย อ่ะ
เดี๋ยวให้มันเดือดจักหน่อย
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนพี่น้อง ให้เส้นมันสุกก่อน
จ้ะ
กะซื้อ เอ่อ เขาเอิ้นว่าเครื่อง เครื่องต้มก๋วยจั๊บแหม
แม่น
เครื่องที่มันอยู่
เครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวก็ได้
เออ เครื่องต้มก๋วยเตี๋ยว เครื่องต้มก๋วยจั๊บมา ที่มันอยู่ใน เอ่อ ถุงแหม ในห่อ ห่อละห้าบาทนี่ละ นี่
สิบบาทเดี๋ยวนี้
สิบบาทบ่ หม้อตะหน่อยอาจสิ มันอ่อน เวลาล้างตะหน่อยขัด มันก็เลย เบี้ยวแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> ขัด มันจังบ่ดำเห็นบ่ ขนาดตะหน่อยพยายามขัดเด้อ แต่ว่ามันก็ มันก็เลย เอ่อ มันก็เลยออกมาเบี้ยวๆเนี่ย <laughs> ขอโทษขออภัยนำครับผม ขัดจนหม้อเบี้ยวพู้นแหล้ว เห็นบ่ ใส่แต่เตาถ่านมันก็เลยต้องขัดดูครับผม คันซั้นมันก็สิเป็นคราบดำคราบหยังมันก็บ่น่าเบิ่งเนาะ อ่ะ รอให้มันเดือดแป๊บหนึ่งครับ นี่ผักพี่น้อง ผักแพรว่าเตรียมไว้ ผักตั้งโอบ่เนี่ย ตั้งโอตั้งฉาย นี่ บักนาว ก๋วยจั๊บต้องกินกับบักนาวครับผม บีบบักนาวใส่ แล้วก็ นี่ หอมเจียว แล้วก็มีพริกเผา เอ่อ พริกไทย น้ำตาล น้ำปลา แค่นี้แหละพี่น้อง เวลาเราปรุงรส นี่นี่นอนครับ ร้อนคักพี่น้อง ต้องเปิดพัดลมให้ถึงสองตัว ร้อนคัก ร้อนคัก นอนหลับ ต้มหม้อใหญ่ๆกะให้พี่ให้น้องกินน้ำใส่มะลาพร้อมบ่
ใส่มันไปเบิดแล้วมันอยู่ในนี่
ใส่มันไปหมดมีหยังก็ใส่ไปหมดโลดพี่น้องเอา
มันอยู่นำกันเนาะ
โอ้ยเต็มหม้ออาญะเลยบัดนี้ตักไปให้ป้านวลตักไปให้
ในบ้าน
ในบ้านให้ปู่ให้ย่านำอืมป๊าดแปลว่าเฮ็ดเวอร์วังอลังการเลยหม้อเบอร์ยี่สิบสองเด้นี่เห็นบ่อืมนี่เห็นบ่เครื่องเครื่องเครื่องต้มก๋วยจั๊บนี่ห่ออยู่ในผ้านี่เอาสิเต็มบ่เด้
เอาให้มันเต็มรถ
เออเอา
พอแล้ว
พอแล้วนี่แหละพี่น้องก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บยวนบ่วะเนี่ย
แม่น
ก๋วยจั๊บเวียดนามก๋วยจั๊บยวนนะพี่น้องเฮาจังไปปรุงรสเอา
ใส่มันไปซุอย่างแล้วพี่น้อง
มีหยังเขาใส่ผักเขาจังใส่ที่หลังเนาะ
จ้า
ไปเดี๋ยวไปกินน้ำกันเดี๋ยวจะตักก่อนเฮาก็ตัก
แบ่งก่อน
แบ่งก่อนบ่แล้วก็ตักใส่ถ้วยเฮาเพราะว่ามันบ่ได้ปานนั้นก็จังตักใส่ถุงให้ปู่ให้ย่า
เออจักหน่อยจักให้มันเดือด
ครับผมอันนี้มันสุกเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวยังไปกินน้ำกันครับ